โยสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม instagram อย่างง่ายๆ ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวทำได้นะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆช่วยกดไลค์วิดีโอนี้ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะเพื่อนๆ โอเคก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพิ่มผู้ติดตาม instagram อย่างง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียวทำยังไง ดูจบคลิปนี้รับรองมีคำตอบแน่นอนครับ เพื่อนๆก็มาดูที่ ไอ จี นี้นะจะเป็น ไอ จี ผมเองนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็น instagram ของผมนะก็ให้เพื่อนๆนะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เพื่อนๆเข้าลิงก์ เข้าลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ จะเป็นลิงก์นำพาไปสู่เว็บไซต์ เพิ่มผู้ติดตาม ไอ จี นะเพื่อนๆเป็นลิงก์เว็บไซต์นะครับ ให้เข้าไปที่ในแอป Google นะแอป Google ในโทรศัพท์แล้วนะเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็เข้าในแอป Google โทรศัพท์เรานะครับ ก็เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆขั้นตอนถัดไปให้เพื่อนซูมไปเลย แล้วก็ให้กดว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะ ติ๊กไปที่เราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ พอเสร็จแล้วนะ มีติ๊กถูกขึ้นเราก็กดปุ่มสีน้ำเงินเพื่อไปต่อเลยนะเพื่อนๆ บางทีเว็บไซต์มันเด้งหลุดเพื่อนๆก็ต้องกด refresh ใหม่นะครับ ก็กดปุ่มสีน้ำเงิน เอ้ยปุ่มไม่ใช่หุ่นยนต์นะ พอโฆษณาเด้งให้เพื่อนกดปุ่มกลับทันทีนะครับ เพื่อนๆก็กดติ๊กว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินเพื่อไปต่อนะครับ เพื่อไปต่อนะเพื่อน เสร็จแล้วมันก็จะโผล่ที่หน้านี้ให้เพื่อนรอสิบวินาที เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ พอศูนย์ปุ๊บให้เพื่อนกดปุ่มสีแดงตรงนี้ continue เพื่อไปต่อ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม download link here ปุ่มสีแดงอันนี้นะครับ สักพักมันจะพาเพื่อนๆโผล่ไปที่หน้านี้นะครับ ก็สำหรับหน้านี้ให้เพื่อนรอ เก้า แปด เจ็ด นี่นะ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ พอศูนย์ปุ๊บให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นว่าจะมีปุ่มสีเขียวที่เขียนว่า get link ให้กดปุ่มนี้เลยนะครับ โฆษณาได้งั้นเพื่อนกดปุ่มกลับทันทีนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนกดปุ่มมุมบนขวามือนะครับ สีน้ำเงินที่เขียนว่า log in นะครับเพื่อนๆ log in ที่แปลว่าเข้าสู่ระบบนะครับ กดปุ่มนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีช่องให้ใส่เป็น username และ password นะครับสำหรับสองช่องนี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปสร้าง ไอ จี ปลอมขึ้นมาอันหนึ่งเพื่อเข้าสู่ระบบเว็บไซต์นี้นะครับ และทุกครั้งที่เพิ่มผู้ติดตามเสร็จต้องเปลี่ยนรหัสผ่านของตัว ไอ จี ปลอมที่สร้างขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ ห้ามใช้ ไอ จี หลักของเราที่เราใช้กันอยู่ปกติเข้าสู่ระบบนี้นะ ให้เราไปสร้าง ไอ จี ปลอมขึ้นมาเพื่อมาเข้าสู่ระบบนี้นะครับ เพราะระบบนี้ต้องเข้าล็อกอินนะครับ หรือเข้าสู่ระบบด้วย instagram เท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้เป็น ไอ จี ของผมเองที่ผมจะมาเพิ่มผู้ติดตามให้เพื่อนดูในวันนี้นะครับสำหรับ ไอ จี นี้นะครับ ไอ จี ของเราที่เราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับ หลักๆแล้วเราต้องตั้งเป็นสาธารณะเอาไว้นะครับ โอเค ขั้นตอนที่สองเราต้องไปสร้าง ไอ จี ปลอมขึ้นมาเพื่อจะได้กลับไปเข้าสู่เว็บไซต์นั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ อันนี้ก็เป็น ไอ จี ปลอมที่สร้างขึ้นเอาไว้แล้วนะครับ ผมมี ไอ จี ปลอมอยู่แล้วนะครับ ทุกๆครั้งที่ผมเพิ่มผู้ติดตามเสร็จผมก็จะเปลี่ยนรหัสผ่าน จะได้นำ ไอ จี ปลอมอันนั้นไปใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สร้าง ไอ จี ปลอมเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ให้นำ ไอ จี ปลอมนี้นะครับ กลับไปที่หน้าเว็บไซต์เมื่อกี้นี้นะครับ ตามไปดูกันเลยครับ ดูให้จบคลิปนี้ก่อนนะครับ เพราะหลายคนทำผิดพลาดมาแล้วนะครับ ดูจบรับรองทำได้แน่นอนนะครับ ก็กลับมาที่เว็บไซต์แล้วนะครับ เพื่อนๆ ช่องแรกก็ให้เพื่อนๆกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ ไอ จี ปลอม และช่องด้านล่างก็เป็นรหัสผ่านของมันนะครับ เพื่อนๆพอเราพิมพ์ชื่อผู้ใช้ ไอ จี ปลอม และตัวรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนกดปุ่ม Login สีน้ำเงินเพื่อเข้าสู่ระบบเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นพอเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนซูมไปตรงด้านบนๆนะครับ จะมีเป็นรูปหัวคนบวกๆอยู่นี่นะครับ ให้กดไปที่รูปหัวคนบวกๆได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีช่องนี้นะครับ เป็นช่องเหมือนให้เรากรอกอะไรนะครับ ที่ให้กรอกนี้ก็คือให้กรอกชื่อผู้ใช้ ไอ จี ของเรานะครับ ที่เราใช้ ไอ จี อยู่ ไอ จี ที่เราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามให้เพื่อนๆหรือใครก็ตามนะครับ แต่เน้นย้ำสำคัญว่า ไอ จี นั้นจะต้องเปิดเป็นสาธารณะอยู่ ถึงจะเพิ่มผู้ติดตามได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ผมก็จะกรอกชื่อผู้ใช้ ไอ จี ของผมเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ พอผมกรอกชื่อผู้ใช้ ไอ จี ของผมเข้าไปแล้ว ผมก็จะกดปุ่มสีเขียวตรงนี้เพื่อไปต่อเลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างและให้เพื่อนๆเอ่อเห็นเลขสิบห้านี้ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนลบเลขสิบห้าและพิมพ์เป็นเลขหนึ่งร้อยห้าสิบแทนครับ พิมพ์เป็นเลขหนึ่งร้อยห้าสิบแทนนะครับเพื่อนๆ พอพิมพ์เป็นเลขหนึ่งร้อยห้าสิบเสร็จให้เพื่อนๆกดปุ่ม start นะครับ กดปุ่มสีเขียว start เลยนะครับ และเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่า ตัวสีเขียวๆด้านขวามือเราเนี่ยมันกำลังเริ่มวิ่งแล้วนะครับ แปลว่าผู้ติดตามกำลังทยอยเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ผู้ติดตามกำลังทยอยเข้าอยู่นะเพื่อนๆ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยเพื่อนๆ เพราะผมลงคลิปประเภทนี้บ่อยมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ดูเลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปหลอกลวง และเป็นคลิปที่ทำได้จริงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูเลยว่าผู้ติดตามขึ้นมาลักษณะไหนแบบไหนไปดูกันเลยครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆ ยี่สิบแปด สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง วินาทีที่ผ่านมา สี่สิบสาม วินาทีที่ผ่านมา นี่คือผู้ติดตามที่ทยอยเข้ามาอย่างไม่หยุดเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นผู้ติดตาม เว็บไซต์หนึ่งที่ผมลงเอาไว้นะเพื่อนๆ แล้วคิดดูถ้าเพื่อนๆมีหลายๆเว็บไซต์เนี่ยสามารถเพิ่มผู้ติดตามได้เยอะแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็วิธีก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะเพื่อนๆ ก็สนุกๆลองไปทำดูกันได้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็สับตะไคร้ให้ช่อง อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อนๆ เพราะคลิปแบบนี้ผมลงบ่อยนะเพื่อนๆ และเป็นคลิปที่ทำได้จริงทุกคลิปนะครับ อันนี้ผมก็ให้ดูเลยว่าเป็น ไอ จี ผมเองนะครับ เป็น ไอ จี ของผมเองที่ผมกดเพิ่มผู้ติดตามเมื่อกี้แล้วมันเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆ ก็เป็นอะไรที่ทำได้ง่ายและทำได้ด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ทำได้นะเพื่อน iPad โทรศัพท์ Android อะไรทำได้หมดนะเพื่อนๆก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะเพื่อนๆก็ทำกันได้ง่ายๆนะครับ ก็ใครมีคำถามติดขัดสงสัยถามใต้คอมเมนต์ได้นะเพื่อน นะครับแล้วใครที่สนใจจะเพิ่มผู้ติดตาม Instagram นะเพื่อนๆแม้กระทั่งยอดไลค์ของรูป Instagram นะผมก็มีขายอยู่ไม่แพงนะครับ สามารถติดต่อ ดี เอ็ม ข้อความมาได้ที่ ไอ จี D I M I T R I underscore หกสาม S ได้เลยนะเพื่อนๆ เป็น ไอ จี ผมเองของช่องนี้สามารถติดต่อมาสนใจสอบถามซื้อผู้ติดตาม Instagram ซื้อยอดไลค์ ไอ จี ได้นะเพื่อนๆ ยอด follow ไอ จี และผมก็มีขายเป็นยอด follow ผู้ TikTok เอ่อยอด follow TikTok นะครับ ยอดผู้ติดตาม TikTok นะครับ และยอดวิว TikTok ก็มีขายเช่นกันนะครับ ใครเล่น TikTok ใครเล่น ไอ จี สนใจเพิ่มเหล่านี้สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทาง ไอ จี ผมเลยนะครับ ไอ จี D I M I T R I underscore หกสาม S เลยนะครับ ก็ทำได้แน่นอนนะเพื่อนๆ ก็ดู ไอ จี ผมนะครับ ก็สามารถ follow กันมาสอบถามได้นะเพื่อนๆ ก็ ราคาไม่แพงนะราคาย่อมเยาเพื่อนๆ ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ใครมีคำถามสำหรับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และใครทำลองใช้วิธีที่ผมสอนแล้วทำได้จริง ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์วิดีโอ และก็ถ้าเป็นไปได้เป็นกำลังใจด้วยการกด subscribe ให้ช่อง และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน จะเป็นขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่กด subscribe ให้ช่อง แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงนะครับเพื่อนๆ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็แชร์คลิปไปให้เพื่อนๆก็ได้นะครับ และผมจะขอเน้นย้ำสิ่งสำคัญที่ผมจะเตือนอยู่ตลอดก็คือในการใช้เว็บไซต์เพิ่มผู้ติดตามฟรีนะเพื่อนๆ เราจะต้องใช้ ไอ จี ปลอมเท่านั้นในการเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ดังกล่าว และทุกๆ ครั้งที่เราเพิ่มผู้ติดตามเสร็จ เพื่อนๆหลายคนชอบถามว่าจะเพิ่มอีกทีได้เมื่อไหร่ ผมตอบเลยว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สามารถเพิ่มได้ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งไปเรื่อยๆ แต่ทุกครั้งที่เราเพิ่มผู้ติดตามเสร็จแล้ว เราจะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านของตัว ไอ จี ปลอมนั้น นะครับ แต่ตัว ไอ จี หลักของเราไม่ต้องเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ถือว่าปลอดภัยนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้รหัสของมัน เราใช้แค่ ไอ จี ปลอมในการเข้าสู่ระบบ ดังนั้นตัว ไอ จี ปลอมนั้น เราจะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านทุกครั้งเมื่อเราเพิ่มผู้ติดตามเสร็จ แค่นั้นเองครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะเพื่อนๆ แชร์คลิปนี้ไปเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นวิธีที่มาใหม่และมาแรงมากๆนะครับ ก็ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด subscribe กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาจนจบคลิปนี้ มีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์ และเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ